ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่เข้ามาติดตามชมช่อง YouTube Ae Karankorn ทักแอนฟาร์มนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมพามาดู รถย่ำนาฮะรถเดิมๆไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะฮะ อาจจะมืดๆหน่อย อุ๊ยเละ ตอนนี้ผมอยู่ห่างจาก ห่างจากบ้านผมก็อยู่ประมาณสองกิโลกว่าๆนะครับ ผมขี่รถเลาะมาเรื่อยๆเพราะว่าขึ้นมาทั้งเหนือก็ยังน้ำมาถึงแค่ แค่หมู่บ้านเอ่อบ้านคลองว่านะครับคลองว่าตำบลหนองเต่า น้ำยังไปไม่ถึงบ้านผมฮะ นี่ผมก็เลยเลาะมาดูมาเจอ นาเขากำลังย่ำนานะฮะผมก็ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ เป็นยันมาฮะ <laughs> ยกมือฮะยกมือทักทายครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณฮะที่ให้ ผม รีวิวนะฮะการย่ำนา เห็นไหมฮะ การย่ำนานี่ ตอนนี้ใช้เป็นยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ ล้อน่าจะเป็นวงสามเอ็ด ใบสามนิ้วครึ่งนะฮะ แล้วก็บังโคลนธรรมดาธรรมดานะครับไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะฮะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าขุบนี่ยังเป็นขุบสกีรุ่นรุ่นเก่านะครับ นี่ ยันมาเสียงดุๆเลยครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะจะเป็นขุบสกีรุ่นเก่านะฮะ ไม่ได้นั่งอยู่บนตัวขุบนะครับใช้ใช้ขุบลากสกีอีกทีนึงฮะ ก็ ล็อกนี้เสร็จไปแล้ว ล็อกนี้ยำเสร็จไปแล้ว ยังไม่ได้รูปนะครับ นาใกล้คลองก็ได้เปรียบครับแต่ตอนนี้น้ำหมดไปแล้ว อันนี้อยู่ใต้น้ำนะฮะอยู่ทางเหนือทางเหนือนู่นที่มันจะมีประตูกั้นกั้นอีกนะครับ ก็น้ำค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่ไม่ล้นไม่ล้นประตูมาทางนี้นะฮะอันนี้ได้น้ำชุดแรกอะปั่นแล้วก็ย่ำ แต่ตอนหว่านแล้วไม่รู้ว่าจะมีน้ำหล่อหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ขุบไม่ใช่ขุบถาดนะครับเป็นขุบนั่งขุบสกีนะครับนั่งสกี จะไปฟืดฟาดไม่ได้ฮะเดี๋ยวคว่ำฮะเดี๋ยวร่วง โอ้อยู่กลางนาเลย ก็จะอยู่ไกลหน่อยนะครับ ให้ดูลักษณะการทำงานนะครับ น้าแกก็ย่ำไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆ รถเดิมๆ กำลังอัดเดิมทุกอย่างนะครับ ขลุบตัวนี้ถ้าจะไปแปลงเป็น เป็นขลุบถาดขลุบนั่งก็ได้นะครับ เอาเฉพาะชุดคานกับชุดลูก ชุดคอทำใหม่ ยันมาเสียงดุดีครับผมยังชอบเลย ปาดปาดดีครับ มาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะฮะ หางก็จะดำหน่อยครับ <laughs> โอ้ ไม่ใช่ร้อยยี่แล้วครับอย่างนี้ โอ้ยผมมองพลาดไปได้ไง ร้อยห้าสิบ ดี ไอ ครับยันมาร้อยห้าสิบ ดี ไอ โอ้โหถึงว่าเสียงทำไมดุจัง เดิมๆด้วยแรงอัดเดิมด้วย ไม่มีการตกแต่งนะครับถึงว่าดิโอ้โห นี่ไง <laughs> แต่ซิ่งไม่ได้ครับเดี๋ยว สกีหลุด ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละฮะ เดี๋ยวไปทักทาย คนรู้จักหน่อยครับ ไปไหนอะ ไหน
ดูยับเดือก
แล้วแกเมื่อไหร่จะปั่นนะ เมื่อไหร่จะปั่น
จะนานไม่เย็นเลย
โอ้ย ปั่นรอก็ได้ ก็นี่เขายังทำเลยเนี่ยอยู่
เอ้ย
ใต้น้ำเนี่ย
รอยังไงไม่ปั่นไม่ได้แข็ง
<laughs> ก็ทักทายกันครับเพื่อนๆทักทายกัน นาทำนาติดกันครับ
อืม
อิจฉาเขาดิเขาย่ำนาแล้วเนี่ยเราก็รอไปเถอะ
เดี๋ยวเขายกดำมาให้ป่ะ
ฮะ
ที่เห็นบอกยกดำมาให้
โอ้ยกแล้วเมื่อไหร่จะถึงมีแต่คนเอาอ่ะ
สี่ว่าสี่บาทหมดเลย
อือหือ
กินบอกเนี่ย ไม่ออก โอนเลยตอนนี้แห้ง ไปรถส่งรถแจ้ง
อันนี้ถามว่าเละถามว่าเละดีไหมก็เละดีนะครับ แต่เวลาลุยโหลมนี่เสร็จแน่ฮะ เนี่ยฮะ
เฮ้ยกินร้อย
<laughs> โอ้ตัวแรงฮะไม่ต้องกลัวเลยฮะ
โค้งเลย
เสียงดุดันดีจัง ตอนนี้ก็จะครึมๆนะฮะครึมๆมืดๆนิดนึงนะครับ ก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆฮะแต่ผมยังไม่ได้ลงไปลุยขี้โคลนในนานะฮะ พอดีขออนุญาตน้าเขาแล้วนะครับ จะให้ดูเปรียบเทียบฮะ ระหว่างขลุบถาดกับขลุบ สกีธรรมดานะฮะ <laughs> เอ๊ะจะเอาไงดีวะ น่าจอดละจอดละ อันตรายฮะแบบนี้
ช่องเก้า ช่องเจ็ดไม่ดังต้องช่องเก้า
<laughs> โอ้ผมดูทีแรกเป็นร้อยยี่เองอะ พอมาดูใกล้ๆเป็นร้อยห้าสิบเลย
ช่องเจ็ดก็แตกช่องยี่ก็แตก
เนี่ยฮะ ร้อยห้าสิบ ดี ไอ นะฮะ เสียงยังดุเลย
ขาดนอกน้ำผมก็พอแล้ว
เดี๋ยวไปดูขลุบครับ
สำเร็จแล้วนะ
โอ้โครงก็ซื้อมาใหม่ด้วย โครงอะไรเนี่ย บางนา บางนา
ขนาดผมมีช่วงเดียวเนี่ยมันทุบเลย
ดินเละดีจังเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ซื้อขบถาดอ่ะโอ้ใบก็ไปหมดแล้ว
พอตีโค้งมันจะร่วง
ฮะ
ผ่านไปนะช่วงโค้ง
จะล่วง
มันเข้ามุมได้ไม่เต็มที่
เขาได้ <laughs> ขับยังไงจะล่วงอ่ะ
ต้องออฟติกด้วยรถไว้ <laughs> คุณตาจะมานั่งง่ายเนี่ย
อืม เนี่ยฮะ
เอามาเป็นแท่งใหญ่ๆนะ
ขูบ ลักษณะขูบเป็นคอสั้น
สบายไปมั่งเดี๋ยวหลับ
ลักษณะเป็นคอสั้นนะฮะแล้วก็มีชุดพานชุดลูกแค่นี้เองฮะอันนี้ลูก เป็น หน้าหกนะครับหน้าหกโอ้โหแต่ใบหมดแล้วครับ ใบหมดไปแล้วแล้วก็ใช้สายพานมาผูกที่สกีลากไปแค่นั้นเองครับ นี่หางใหม่เลย พอดีขี่รถมาเห็นพอดีฮะ เนี่ยคอสั้นๆหนึ่งครับ สองเมตรนะฮะ พี่เขาบอกขลุบเวลาเข้าโค้งมันมันจะร่วงเขาบอกสงสัยไม่ถนัดนะครับ สงสัยนั่งไม่ถนัดเขาบอกมันจะร่วง สบายสุดแล้วครับขลุบถาด
มันจะไปยุบท้ายช่วงเข้าเลย ควบ
ก็ทำนาแปลงน้อยฮะใช้น้ำไม่มากฮะ ถ้านาแปลงใหญ่ๆเขายังไม่ทำไม่ไม่กล้าเสี่ยงกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลาไปกับขลุบสกีนะครับขลุบรุ่นเก่านะฮะขลุบสกี กับ ยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครงบางนานะฮะออกมาใหม่เลยเพิ่งเพิ่งออกมาได้สองคราวนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube Ae Karankorn Truck and Farm ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ